20 หลังก็ได้หลายตัวอยู่เลยครับอุ้ยหลังนี้ก็ถืออีกแล้วครับ ถือว่าสุหลังพี่น้อง ถือว่าสุหลังเลยครับ เบิ่งสภาพสายเอ็นโหลดพี่น้อง ย่ามถือปลาครับ อู้หลุด โอ้เบ็ดขาดครับ นี่แหละครับปัญหาของเอ็นโหลดเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่เขามารับชมในช่องเบญจลักษ์ฮันเตอร์นะครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับบรรยากาศพอดีพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดแล้ววะเนาะ เบิ้งครับ โอ้ยบุด เอาเบ็ดมาทั้งเบิด47ขั้นครับแล้วผมก็ย่างเลี่ยง ยายเบ็ดไปแล้วครับผมพุ่นแล้วครับย่าวไปสุดพุ่นครับฟังทั้งนี้กะ นี่ย่าวไปนี่ครับสุดหวยเลยครับผม ตอนนี้ก็เกือบ 6:30แล้วครับผมแต่ว่าฝนมืดแห้งพี่น้องผม เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นไส้เดือนล้วนๆเด้อพี่น้องไส้เดือนใหญ่นะครับขี่เดือนใหญ่พี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมขอตัวใส่เบ็ดก่อนนะครับพี่น้องมันสิบ่แล้วครับเดี๋ยวเราจัง มาลุ้นกันตอนยามครับผม โอ้ฝนสิตก สองทุ่ม 15 นาทีครับผม ฝนหยุดตกแล้วครับพี่น้อง วังหัวคำใส่ได้ประมาณ20หลังครับโอ้โห ฝนใหญ่มากครับ แล่นลบกับท่าน ใส่เบ็ดได้20หลังครับยังใส่บ่ทันแล้วอยู่ครับพี่น้องผม ก็ว่า สิมาใส่ให้มันแล้วครับกะสิยาม ตัว20หลังไปนํครับผม โอ้ยทั้งฝนทั้งลมครับเป็นตาย่านครับพี่น้อง เอ้า ยางเลยเบ็ดพี่น้อง <laughs> มันยางเลยเบ็ดถือพี่น้องโอ้หลังแรกก็ถือแล้วครับ <laughs> หลังแรกเรื่องที่สองหมดผมเลยเบ็ดมาครับ เอาแล้ว จื้อบ่ได้ ไอช่อนครับผม โอ้เขาท้าด้วยพี่น้องผม ไอช่อนครับเอ้านี่ครับ พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ เอาขนถุงก่อนครับ มาแล้วครับผมแต้มแรก แหกหมาน ยางมาเห็นนอนอยู่ <laughs> โอ้ย อ่ะเกือบรุดครับผม ดึงค่อยๆรุดพอดี เก็บครับผมแต้มแรก มันๆเด้อปุ้ย <laughs> มาใส่เบ็ดเพิ่ม มายามไปน้ำครับ อ่ะพี่น้องผม เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้สักก่อนครับ ผมมาหลังนี่ว่าแม่นหลังแรกหรอกครับผมน่าสิย่างเลื่อยมากครับ <laughs> เดี๋ยวย่างหย่อนไปเบิ่งครับ <laughs> โอ้ย ขอใส่ไปสักก่อนครับ ไปครับ ย่างหลบไปเบิ่งครับ ผมว่าผมเลยมาแล้ว เพราะว่าใส่กลางคืนเนาะครับเนาะ แล้วก็ฝนก็ตกแฮงครับ จักเสียบไปหม่องใดแน่ๆพี่น้อง นี่ครับหลังหนึ่ง หลังนี้เป็นจั่งใดครับ มีดึงอยู่ครับผม โอ้ ถืกคุณหมอครับหลังนี้ ปลาเข็งครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ นี่ครับ เอา ปลดครับผม มันถืกกะปลดเนาะพี่น้องเนาะ นับเป็นแต้มที่สองครับผม เหยื่อมาจักสิพอหรือบ่ครับ เอาเหยื่อเก่าวังค่ำมาครับผม เดี๋ยวผมใส่ไว้ อ่ะ ผมใส่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมย้อนไปอีกก่อนพี่น้อง <laughs> ย้อนมาอีกก่อน จื่อบ่ได้ครับผม สารภาพตามตรงครับ จื่อบ่ได้ก็คือจื่อบ่ได้เนาะครับเนาะ ถืกปลาเข็งอีกแล้วครับ โอ้ ปลาเข็งอาละวาดแฮงครับแถวนี้ ปลาเข็งน้อยครับ เสียชีวิตแล้วครับปลาเข็งตัวนี้ ได้ยินเสียงปลาดิ้นครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เต็บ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  ไปครับ ได้ยินเสียงปลาดิ้นแต๊บแต๊บแต๊บอยู่หลังนี่ครับ โอ้ย ส่งนี่ปลาเข็งพี่น้องผม ปลาเข็งอีหลีครับ คุณหมอ อุ้ย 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 พี่น้อง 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 อุ้ย ของอีกแล้ว ของอีกแล้ว ปลาเข็งใหญ่พี่น้องบาดนี้ ปลาเข็งใบโพธิ์ครับ ที่ตามหา โอ้ มาแต้มแรกตัวนี้ ตัวสวยครับ ปลดได้บ่น้อ เบิ่งสภาพสายเอ็นโหลดพี่น้อง ยามถืกปลาครับ เป็นจั่งไดครับผม อยู่มินๆนี่ครับ แต่ว่าดึงบ่ได้ครับ เอ้า ผมตุดสายเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเอาเบ็ดหลังใหม่มาเปลี่ยนครับ ไป เดี๋ยวผมเอาหลังใหม่มาเปลี่ยนพี่น้องผม อ่ะ หม่องนี้บ่ได้ใส่ครับ อยู่นี่หลังหนึ่งครับผม โอ้ หลังนี้ร้อนครับ หลังนี้หลอนบ่มีแต้มเลยครับผม ไปครับผม ไปต่อ โอ้ ถืกไอช่อนครับหลังนี่ แต่ว่าเสียชีวิตแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ ตัวใหญ่มันไปไสเบิด ตัวน้อยๆนะครับ เสียชีวิตแล้วครับตัวนี้ เหยื่อยังเหลืออยู่ครับนี่ ผมจะเอาไว้คือเก่าครับ เหยื่อเก่ามัน เพิ่นว่าคันเหยื่อปลาตัวใดมันกินแล้ว ใส่แล้วตัวอื่นมันสิบ่กิน แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นว่ามันสิได้กินคาวมันครับ อุ้ย หลังตรงข้ามกระถืกพี่น้อง เอาละ มีแต้มอีกแล้วครับ มีแต้มอีกแล้ว ปลาหยังนะ ไอช่อนครับผม มาแล้วครับผม แต้มสวย แต้มแรกครับ นี่ครับ ใส่ปลาเกลือพี่น้อง ใส่นี่กำลังดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปย่างครับผม เก็บครับผม บ่ยั่งหรอกครับตัวนี้ ไปครับผม ถืกหลายหลังแล้วครับผม ถือว่าหมาน แต่หังใส่บ่ใหญ่ หลังนี้เป็นจั่งใด โอ้ ถืกแล้วครับ ถืกเบิดสู่หลังล่ะพี่น้องเบิ่งทรง สงสัยถืกเบิดสู่หลังครับ แต่ว่า อู้ หลุด โอ้ เบ็ดขาดครับ นี่แหละครับปัญหาของเอ็นโหลดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่เด้อครับ บางหันผมแนมเห็นปลาเข็งครับ แต่ว่าปลาเข็งใหญ่ครับ โอ้ย บ่ผ่านเด้อพี่น้อง เบิดเอ็นโหลดชุดนี้ผมก็คือสิเซาใส่เอ็นโหลดแล้วครับ บ่ผ่านครับ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ บางหัน หลังนี้ก็ถืกครับ หลังนี้ถืกอีหยังครับนี่ ไอช่อนครับ โอ้ย บ่ผ่านครับ สายเอ็นโหลดเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ปลาเกลือครับ เสียดายปลาเข็งใหญ่มาหันเด้ครับ ถึงมาหลุดปืดโลด โอ้ แข้วปลามันคมนะครับ มันถืกโดนๆแล้วมันหลุดครับ โอ้ สงสัยถืกปลาค่อใหญ่นี่บ่ได้กินเนาะครับนี่ จากคลิปที่แล้วเบ็ดขาดสองหลังครับ สายขาดแบบนี้แหละครับผม มายามตอนเช้า เสียดายหอมๆเลยครับ ไปครับผม 20 หลังก็ได้หลายตัวอยู่เลยครับ อุ้ย หลังนี้ก็ถืกอีกแล้วครับ ถืกเบิดสู่หลังพี่น้อง ถืกเบิดสู่หลังเลยครับ สิอยู่บ่ตัวนี้ โอ้งานนี่ปลาเข็งหลายแห่งครับ หลุดเลย โอ้ย อย่าว่า เบ็ดขาด โอ้หลังนี่ปลาคอครับ มาแล้วครับผม ใส่ปลาปีนี้ทั้งนั้นเลยครับ เอาครับผม ถือว่าเป็นแต้มพี่น้องผมมันถือก็ถือว่าเป็นแต้มนะครับเนาะ ถือว่าสุหลังเลยพี่น้อง ตัวใหญ่พอท่านมาครับ ตัวใหญ่สิมารอบดึกๆว่าเอา <laughs> ใส่กับหวังตัวใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หวังตัวมันพอกินนั่นแหละ ตัวน้อยก็เอาครับ แต่ว่าคันเป็นไปได้ก็ได้ตัวใหญ่มันก็ดีครับ คันปลาตัวบ่ใหญ่ก็ พอไว้ใจได้อยู่ครับเอ็นโหลด ปลาคอนะครับเอาแล้วนี่ถือแล้วครับ ถือวัตถุหลังพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นครับ ถ้าพี่น้องคนใดเบิ่งคลิปมาตั้งแต่ต้น ถือวัตถุหลังอีหลีพี่น้อง ตั้งแต่ยามมานะครับ หลังนี้กับปลาคอครับ นี่ครับ ใส่ปลาเกลือครับ มันๆ ถ้ามันตัวใหญ่ปานนี้คือสิหนักกระสั่งแล้วครับ <laughs> แต่มันตัวบ่ใหญ่นะครับเนาะ ฮะใส่ปลาเกลือ เก็บครับ ปลาไม้ปีนี้ทั้งนั้นแหละครับ จากคลิปที่แล้วใส่เบ็ดลอยหลังพี่น้อง ผมว่าได้ประมาณ6 โลบวกๆครับ บ่ต่ำกว่า6 โลแน่นอนครับ เสียงปลาสวบอยู่ใกล้ๆนี่ครับก๊อบก๊อบก๊อบ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ ฟังจากเสียงสวบ ถือกี่แล้วครับ เห็นบ่พี่น้องผมบ่ได้เว้าเอาเลยครับถือเบิดสุหลังครับ ตั้งแต่ยามมาครับ นี่ครับผมมาอีก ใส่ซ้ำนี่แหละครับ ใส่ปลาเกลือครับผม กำลังย่างได้ ประมาณ2 พาเข่านี่แหละครับเพิ่นย่างมื้อเช้าแม่ผมเพิ่นย่างมื้อเช้า กำลังได้2 พาเข่า กินไปน้ำแจกไปน้ำขายไปน้ำเนาะครับเนาะ ชีวิต อีสานบ้านเฮากับแบบนี้แหละครับผม ดีตัวนี้เหยื่อบ่ร้อนครับ ผมใส่ไปคือเก่า ขณะได้ยินเสียงปลาดิ้นอีกแล้วครับ พวก หลังอยู่นี่แหละครับ มีดึงอยู่ครับแต่บ่เห็นตัวปลาพี่น้องโอ้ถือครับผมถืออีกแล้ว นี่ครับ ปลาหมอหน่อยครับตัวนี้ ไปทอดกินกระเสียบเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเค็งหน่อยก็ได้ เก็บครับ มันถือแล้วก็เอาครับ หลัง ปลาตัวใดตัวใหญ่กะ กินหลังเสือกมันแข็งๆนี่เด้อ <laughs> ใส่ละ นี่ครับผมใส่เบ็ดได้ฮอดนี่แหละพี่น้องประมาณ20หลังครับแล้วก็สิใส่ต่อเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ใส่ต่อครับโอ้นี่หลังหนึ่งที่ใส่ไว้ ถืออีกแล้วครับผม เอาละ โอ้บักหอยแทะซะแล้วครับตัวนี้ ปลาหมอหน่อยครับ ปลาเข็งอาละวาดให้พี่น้อง รอบแรกจะเป็นปลาเข็งแล้วผมว่ารอบต่อไปก็สิ คงสิมีปลาตัวงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะผมสิปลดกระสังไว้นี่ครับ เพราะมันเบิดหมองยามแล้วครับ ก็สิ ใส่เบ็ดไปนี่เด้อพี่น้องนี่ครับใส่ตรงไปนี่ครับนี่ แล้วก็ใส่ไปนี่ สุดห่วยไปครับเบิดพอดี47หลังครับแล้วก็ขาดไป2หลังแล้วหัน ก็เหลือ45หลังครับ ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมีแต้มซ้ำใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมขอตัวใส่เบ็ด ไปซะก่อนนะครับเนาะ จะมาพอกันตอนยามครับมันจังมวนครับผม 4 ทุ่ม 10 นาทีครับผม หลังใดถือหลังใดมีอาการจังสิทายพี่น้องเบิ่งเด้อครับเอ้าบ่แล้วก็ถือเลยพี่น้อง ปลาเข็งหน่อยครับ แบตสิเบิดครับโอ้ยบ่ได้ชาร์จแบตมาพี่น้อง นี่ครับตัวปลารุ่นนี่ หลายครับ เก็บครับผม ไปครับผม อย่ามาหลายหลังแล้วครับพี่น้องผม ได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่หลังนี่ครับ ส่งสิเป็นปลาคอครับคันบ่หลุดก่อนนะครับ โอ้ยังอยู่ยังอยู่พี่น้องแต่ว่าสายเอ็นโหลดครับ โอ้ดินแห้งครับดินแห้งดินแห้ง ก่อนหน้านี้ก็ถืออยู่ครับแต่เป็นปลาเข็งตัวน้อยๆนะครับบ่ได้เปิดกล้องให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้อย่าหลุดเด้อ ลงเลยครับขอลงเลย ขึ้นมาแล้วครับผม ถือว่าตัวสวยอยู่ครับสำหรับรอบที่สอง นี่ครับ ตัวสวยครับปลาช่อนตัวแรกนะครับนี่ สำหรับรอบที่สองครับผม อ่ะเก็บครับผม สิรุดมือก่อน เอาละ แต้มแรกมาแล้วเดี๋ยวแต้มสองแต้มสามก็ตามมาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังถือปลาคอตัวเดียว ไปครับ หลังไหนถืกผมจังสิเปิดกล้องถ่ายเด้อครับเด้อ แบตสิเบิดครับผม พี่น้องผม เปิดกล้องบ่ทันครับ ย่านปลาหลุด โอ้ย ตัวนี้ 7-8 ขีดได้ครับผม ใหญ่สุดตั้งแต่ใส่เบ็ดมามื้อนี้ครับผม <laughs> โอ้ ขออนุญาต ใหญ่สุดครับ เปิดกระสังใส่เลยครับ ตัวนี้ย่านหลุด ในตัวนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับมื้อนี้ อู้ ดิ้นขนาดพี่น้อง ก็หน่อยๆ นึงครับ นี่ครับ ก็ปากหน่อยๆ นะครับ ว่าแต่หลุดครับ ดึงขึ้นมา นี่เกี่ยวกอไม้อยู่ โอ้ย เกือบบ่ได้ครับ ลงกระสังเรียบร้อยครับ โอ้ ปลาเขาเพิ่นจนมุ่นครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม ออกมาเก็บกู้เบ็ดนำกันครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงพอดีพี่น้อง สว่างจ้าๆ เลย สว่างจ้าเลยครับผม เมื่อคืนขออภัยพี่น้องครับ แบตเบิด ถืกปลาค่อใหญ่ตัวนั้นแบตเบิดเลยครับ <laughs> อ่ะ มาลุ้นยามเช้านำกัน ได้น้อยได้หลายปานใดครับ เมื่อคืนก็ได้ประมาณโล เกือบๆ 2 โลนี่แหละครับผม หลังนี้นิ่งครับ บ่มีแต้ม อู้ หลังนี้แนมเห็นขาวๆ ครับผม บ่แม่นปลาเข็งครับ ไอช่อนครับ มาแล้ว ตัวใหญ่อยู่ครับผม แต่ว่าเสียชีวิตแล้วครับ ใส่สวยครับ ใช้สวยครับผม ปลดได้บ่แนวนี้ เออ เรียบร้อยพี่น้อง ถ้าแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ดึงสายเลยพี่น้อง ดึงง่ายๆ ครับ เก็บครับผม แต้มแรกของเช้านี้ ต่อไปครับ หลังนี้มีดึงครับ หลังนี้มีดึงพี่น้อง โอ้ ไอช่อนครับผม เสียชีวิตอีกแล้วครับ นี่ครับผม รอบเช้านี่ได้แต่ตัวเสียชีวิตพี่น้อง <laughs> เอา เก็บครับ พอดีไปก็ไปผ่าท้องครับ ตากแดด ย่าง เก็บครับ
หลังนี้ผมคิดว่าสิถืกเอียนพี่น้องแต่บ่มี เอียนครับแปลก เหมาะให้ครับหลังนี้ ไปต่อครับ นิ่งครับผม หลังนี้มีดึงครับ ดึงใส่กอเขา มีโตมีแต้มบ่ โอ้หลังนี้ ได้ละมีหยังบ่โอ้ไอช่อนครับผม ไอช่อนอีกแล้วแต่ว่าเสียชีวิตเหมือนเดิม โอ้ยามเช้านี่ สงสัย เนาะครับเนาะจะได้แต่ ตัวเสียชีวิตนี่แหละพี่น้อง เก็บครับผม หลังนี้ มีดึงอยู่แล้วครับแต่ว่า อยู่บ่ อู้อยู่พี่น้องอยู่ไอช่อนเหมือนกันครับ ไอช่อนเหมือนกันแต่ว่า เสียชีวิตอีกแล้ว <laughs> โอ้โห นี่ครับผม เก็บครับ หลังนี้ล่ะ หลังนี้ เอ้าโดนคือกันพี่น้องนิ่งๆครับผมโอ้ตัวนี้บ่ทันเสียชีวิตครับผม ใส่ปลาเกลือครับผม ปลดได้บ่ล่ะพี่น้อง เอาได้ครับผมเก็บครับ หลังนี้มีดึงครับแต่ว่าบ่มีแต้มครับ ไปต่อครับ หลังนี้แหละครับผม หลังนี้ บ่มีแต้มครับผมดึงไปก่อเขาไว้ หลังต่อไปครับผม โอ้หลังนี้ดึงจนขึ้นไปฮอดกอ ปลายกอเขาครับเอาบ่มีแต้มครับผม ไปต่อครับ หลังนี้ถือ ปลาหมอครับผม ไปเข็งครับโอ้ยเหลือเครื่องหนึงเลยพี่น้อง อีปูหลายแฮงพี่น้องเบิ่ง กินบ่ได้แล้วครับตัวนี้ เหลือเครื่องเดียวครับ ไปต่อครับ หลังหน้ามีอาการครับเสียงปลาดิ้น ปึ๊บลงหันนะหลังนี้นิ่งๆครับผม เบิ่งก่อนครับเพื่อมันลอยถือ บ่มีแต้มครับ ปลาดิ้นอยู่หลังนี่พี่น้องผม ได้ยินเสียงดังปุ๊บเลยครับโอ้ไอช่อนครับผมไอช่อน นี่ครับ ช่อนครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับ ส่งสิปลดบ่ได้เด้อพี่น้อง เอาเบ็ดไปนำครับ ปลดบ่ได้พี่น้อง ลากเบ็ดไปคือเก่า ไปปลดอยู่เฮือนครับ หลังข้างหน้าหลังปลาคอใหญ่เด้อพี่น้อง ถืออีกบ่ ปลาเขาเพิ่นจนมุน <laughs> หลังนี่ โอ้ บ่โดนครับ หลังปลาคอใหญ่ บ่มีแต้มครับผม รอบเช้า หลังนี่ มีอาการบ่ นิ่งครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อยาวๆ ใกล้เบิดแล้วครับ หลังนี้ก็นิ่งครับ บ่มีแต้ม หลังนี้มีดึงครับ โอ้ โดนครับพี่น้อง โดน โดน ปลาอีหยัง ปลาอีหยัง ปลาช่อนครับผม ไซส์มินิอีกแล้วครับ ก่อเขาครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับผม เก็บ ต่อครับผม อุ้ย หลังนี้ก็โดนพี่น้อง โดน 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 นอนขาวกรากอยู่ โดนครับ เสียชีวิตแล้วครับผม ส่วนมาก มีแต่เสียชีวิตพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ก็ ย่านอาการเดียวกันครับ หลัง โอ้ ได้อยู่ครับผม ไปต่อครับ เก็บครับผม หลังนี้แหละ นิ่งครับผม ไป อีกสี่หลังสุดท้ายครับ โอ้ พันกอเขา หลังนั้นก็เหลือเครื่องเดียวครับ ปลาหมอครับ อุ้ย โดนพี่น้อง โดน นึกว่าบ่โดน เห็นพันกอเขา โดนครับ โดน อู้ อย่าหลุด อย่าหลุด ตื่มกัน มาแล้วครับ มาแล้ว เข้าท่าเด้อพี่น้อง ยามใดก็ยามนั้นครับ บ่มีผิดหวัง ฮะ ได้มาแล้วครับ ถืก ถืก เฮ้ย หยัง โอ้ ถืกพี่น้อง โอ้ ว่าแต่ปลาเข็ง ปลาค่อ <laughs> หลังตรงกันข้ามเลยครับ เอา ผมเก็บตัวนี้ก่อน โอ้ย คันบ่ดิ้นเลยบ่ได้เอาครับ เนี่ยมาเห็นว่าแต่เครื่องตัวครับ มันถืก <laughs> กัดจนเกล็ดมันหลุดเบิดเลยครับ โดนพี่น้อง โดน โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ ดึงสายเลยครับ มันเกาะรุนแรง ผมสิเปลี่ยนเป็นสาย PE อยู่แล้วครับ ดึงไว้เบิดเลย นี่ได้แล้วครับ นี่พี่น้องเบิ่ง หัวมันเกล็ดหลุดครับผมนึกว่าแต่ปลาเข็ง <laughs> แน่มาว่าเหลือครึ่งตัว <laughs> ยังอยู่ครับผมปลาค่อนั่นแหละ สองหลังคูแล้วครับผมตรงกันข้ามก็ถือไปต่อครับ สองหลังสุดท้าย โอ้ก่อข้อมูลอำยาพี่น้องแต่ว่าถืออย่างอันนี้ถือปลาเข็งครับ ถือสองถือ ดีแห้งครับแถวนี้เสียดายเบ็ดเบิดแหละครับ มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ติดนี่ต้องใช้นะครับติดใจต้องซ้ำไม้นี่ หลุดไปแล้วครับปลาเข็ง หลังนี่ ดึงแห้งขนาดพี่น้องแต่ว่า อู้อยู่พี่น้องอยู่ไอช่อนครับผมไอช่อน น่าจะเสียชีวิตแล้วครับ เกาะ โอ้ยังบ่เสียชีวิตครับยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ อู้ โอ้ตัวสวยสำหน้าครับ นี่ครับผม ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ เก็บครับผมเบิร์ดพอดีครับถึก ยันหลังสุดท้ายครับผม ถึกยันหลังสุดท้ายครับ ผลงานสำหรับรอบสอบพี่น้องผม นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ตัวครับสำหรับปลาช่อนครับบ่นับปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วครับผมรอบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขอย่างเก็บเบ็ด กลับเมื่อเด้อพี่น้องเด้อพูดละ จังไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับผม มาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องผม สำหรับการหาอยู่หากินเหยื่อไส้เดือน47หลังครับ เป็นพบอะไรครับผม เสียชีวิต เอาตัวพี่สายออกก่อนครับ3 แต้ม3 แต้ม4 แต้มครับ เทเลยพี่น้อง เทไปเลย นี่ครับสำหรับผลงานรอบเสาร์พี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 17 ตัวครับกับปลาเข็ง ในรอบเมื่อคืนครับ ตัวมันตายผมแช่ตู้เย็นเลยครับ นี่ครับ เกือบเต็มแล้วมั้งพี่น้อง ตัวที่มันเป็นก็ขังไว้ครับ นี่ครับ ประมาณ 2 4 6 8 9 ตัวครับผม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนฮอดตอนนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ